ค่ะ สวัสดีค่ะ จากเพจร้านสุวรรณค้าไม้นะคะ วันนี้เราจะพามาชมบ้านสวยๆจากร้านสุวรรณค้าไม้นะคะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อสักครู่นี้มีสายเข้านะคะ ก็เลย ตัด ไลฟ์สดไปนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาชมกันใหม่ละกันนะคะว่านะคะบ้านหลังนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ หลังนี้นะคะจะเป็นทรงปั้นหยาแต่ว่าขนาดกลางค่ะนะคะ อันนี้คือบริเวณทางด้านหน้านะคะ ที่เราเห็นตรงนี้คือจะเป็นบันไดนะคะ บันไดขึ้นเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม แต่ตอนนี้เดี๋ยวจะพาเข้ามาชมทางด้านข้างก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะของเรานะคะก็กำลังจะทำการ ถอดบ้านนะคะ อันนี้จะเป็นทีมงานของร้านเรานะคะ กำลังจะถอดบ้านเพื่อจะไป ส่งนะคะที่จังหวัดอุทัยธานีใกล้ๆนี้เองนะคะ อันนี้คือบริเวณทางด้าน ข้างๆบ้านนะคะ ที่เราชมตรงนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะคะ ทางด้านตรงนี้นะคะ นี่ในส่วนของห้องนอนนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เห็นต่อเติมตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ ตรงนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณนะคะ รอบๆบ้านนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมนะคะ ข้างในบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะติดต่อกันนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ติดต่อกันตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ จะเป็นห้องน้ำนะคะ <coughs> อันนี้ทีมงานของเราก็กำลังจะเตรียมตัวนะคะ ถอดนะคะ นี่บริเวณนะคะ บ้านข้างบ้านนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าห้องโถงนะคะ เอาไว้ทานข้าวนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของซุ้มแล้วก็ศาลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมนะคะ ทางด้านในกันนะคะ หลังนี้นะคะ ความสูงนะคะ ประมาณ1 เมตรนะคะ ประมาณ1.30 เมตรค่ะ บันไดของเรานะคะ ก็จะเป็น2 สเต็ปนะคะ คือนะคะ3ขั้นนะคะ บันได3ขั้นนะคะ แล้วก็มีชานพัก นะคะ พอชานพักค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็ขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นอีก3ขั้น อันนี้คือนะคะ บริเวณทางด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นศาลาค่ะ ขนาด2เมตร20คูณ2เมตร20นะคะ นี่ในส่วนของศาลานะคะ ศาลาของเราก็จะมีฝ้าหลุมไว้ให้ด้วยนะคะ อันนี้ในส่วนของศาลานะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมทางด้านในนะคะ ตรงนี้นะคะขนาดห้องตรงนี้นะคะก็คือขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะ ที่เราออกแบบมานะคะคือ1นะคะเอาไว้ทานข้าวได้กับ2นะคะหรือว่าจะเป็นเหมือนห้องโถงก็ได้นะคะ ส่วนเดินทะลุออกมานะคะทางด้านนี้นะคะ จะเป็นห้องครัวค่ะ ห้องครัวของเราตรงนี้นะคะ สังเกตว่านะคะ เราจะมีหน้าต่างค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาเราทำกับข้าวนะคะ เป็นครัวไทยค่ะ เราจะต้อง เขาเรียกว่าระบายอากาศค่อนข้างดีนะคะ เวลาทำกับข้าวฉุนๆเนี่ยนะคะ เราก็จะเปิดหน้าต่างให้อาจจะเปิดหน้าต่างนะคะ ทั้งหมดนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้คือบริเวณห้องครัวนะคะ อันนี้เมื่อสักครู่นี้ที่บอกไปนะคะ คือห้องโถงนะคะ อันนี้นะคะ ทางด้านหน้านะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราจะพาเข้าชมตรงนี้คือจะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องนอนตรงนี้ขนาด3 คูณ 6นะคะ ก็จะเป็นฝ้าหลุมนะคะ ทั้งหมด2หลุมนะคะ นี้1หลุมที่1แล้วก็อันนี้2หลุมนะคะ แล้วตรงบริเวณตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างนะคะ จะสังเกตว่านะคะ หน้าต่างค่อนข้างเยอะนะคะ พอดีว่าที่ออกแบบมาเนี่ยอยากจะให้ลมอะค่ะเขาพัดเข้ามาในห้องนอนค่อนข้างระบายอากาศค่อนข้างดีนะคะ เราก็เลย เน้นนะคะ เป็นหน้าต่างเยอะ แต่ลูกค้าชอบนะคะ ลูกค้าชอบมากนะคะ อันนี้คือบริเวณหน้าต่างนะคะ ขนาดห้องนอนนะคะก็คือ3 คูณ 6นะคะ ถัดจากห้องนอนนะคะ อยู่ติดกันเลยตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเราค่อนข้างกว้างนะคะ คือขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะ ก็คือเราจะกุให้นะคะ คือส่วนบนนะคะ จะเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นยิปซัมบอร์ดนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกค้านะคะ ซื้อกระเบื้องนะคะ แล้วก็ติดตั้งเองนะคะ สุขภัณฑ์ตรงนี้ลูกค้าต้องติดตั้งเองนะคะ แต่ว่าไอเดียของร้านเราก็คืออยากจะให้ลูกค้านะคะ ก็คือแยกเปียกกับแยกแห้งไปเลยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำของเราค่อนข้างใหญ่ อันนี้คือ หน้า ประตูนะคะ ประตูห้องน้ำ อันนี้จะให้เห็นงานฝีมือของทางร้านเรานะคะ สำหรับหลังนี้นะคะ ราคาอยู่ที่นะคะ 680,000ค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะโพสต์ขึ้นหน้าเฟซหน้าเพจอีกทีนึงนะคะ ว่ามีห้องอะไรบ้างนะคะ หรือว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ โทรมาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งเบอร์ไว้ให้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีบ้านนะคะน็อคดาวน์สวยๆนะคะ ให้ติดตามกันอีกหลายๆหลังเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างกันอยู่นะคะ เดี๋ยวจะให้ชมนะคะ อันนี้นะคะบริเวณบรรยากาศ